ซื้อตลาดก็บ่แซ่บโอ้ยมันบ่แซ่บ
อิหยัง
เจ้า
สวัสดีครับ จะออกมากินข้าวแลงนำแล้วก็ปอกกะเทียม ได้ครึ่งพอครึ่งแล้วบัดนี้
บ่เครื่องเลยเนาะเสียน้ำอยู่ก็มี เคี่ยวเสร็จปีใหม่เฮ็ดไว้จักห้าร้อยขวด
อ๋อ อันนี้เอามาตำมันบักถั่วกินข้าวแลง
จะได้แฟนคลับมากเลย
ถั่ว
ไอ้
มีแฟนคลับแท้
โลโก้
อันแต่โดนโดนพู้นบัดนี้
เออพอกระแสไว้เนาะ
ปิ้งเนื้อหมูกับตับ
เปิดตู้แช่ตู้นี่เฮ็ดน้ำจิ้มไว้
กับหยังครับ เดี๋ยวสิไปตำถั่ว
โอ้ยเหลืออยู่สี่ขวด แล้วอีก
ทางนี้ขนของครับ
เออมือจะให้ไว้ให้เบิด
เฮ็ดน้ำกับบ่ทัน
ทางนี้สิเฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดน้ำกับบ่ทันเนี่ย
เอาก็จะว่าเฮ็ดเก็บไว้
สั่งขวดไว้แล้วอันขวดรุ่นใหญ่น่ะก็เลือแล้ว
รุ่นกลางวะแม่
อู้หนาว หนาวคักยามมื้อแลงนี่อู้
คันไปเฮ็ดไปขายมันบ่แซ่บเด้
แต่นี่มื้อเช้า
เหี่ยวอย่างนี้เนาะของธรรมชาติ
ของธรรมชาติเพิ่นว่าแซ่บอยู่ดอกของธรรมชาติอยู่ในอยู่ในกล่อง
มีเงินซื้ออันนั้นแหน่ซื้อกล้องฉีดยาบางต้นว่าฉีดแตะฮอร์โมนเลยแปดร้อยกว่าบาทนะครับ
อิหยังมันเป็นหยัง
กล้องฉีดยา
มันเป็นอิหยังคือกล่องฉีดยา
เอามาฉีดฮอร์โมนน่ะมัน ฉีดดอกไม้ดอก ฟักฉีดยา
มีอยู่ร้อยกว่าบาทอยู่ตอนนี้ ซื้อได้อยู่บ่
ถึงเมื่อไหร่แล้วแปดร้อยกว่า
<laughs> ไป ตำตำแต่บักถั่วแม่นบ่
เออแล้วก็ล่ะ
ตำแต่บักถั่วครับ
แล้วตัวแก้ว
มาครับ ตำเอาเผ็ดบ่
กะลูกว่าเพชรกินบ่ได้
บ่มีสัญญาณ เอาตำเป็นแจ่วบักถั่วมันหน่อย สี่หมากก็พอ แถมอีกหน่วยหนึ่ง ถั่วลงไปครับ มาครับมาครับ ของธรรมชาติว่าซั่นเพิ่นเอามาแต่รีสอร์ทครับเพิ่นปลูกไว้ โอ้หอมอยู่ ปลูกหอมหอมก็อันซื้อมาอยู่ แต่ว่าแก่แล้วเสียอย่างเดียวอยากอยากแก่แล้ว ปรุงครับ ใส่ช้อนลงไปก่อน บ่เกี่ยวกันเลย เขือเทศ ปาดซะก่อน กรอกเพิ่มรสชาติ ความหวานความนัว บีบในมันลงไปเลย ปัง ชูรส ให้มาแล้วทางนี้ พวกเบาไทยมันได้กลับมา ปลาแดก น้ำปลาหน่อยนึงจบส่วนตัวครับ สุดท้ายมะนาวลงไป
น้ำลายเนาะ
สมทีนี้ โอ้ปลาแดกหน่อยแน่นอนเลย
ชิมก่อนเนี่ย
บ่ซีมเอาเลย มันสมเร็วไหมอันนี้ไหม เรียบร้อย เอาเลยเราไม่ซีมเราเอาเลย แผนกนั่งเฝ้า ไอ้เฮ็ดแนวกินก็สิบ่ไหวดอกเนาะ ต้องขายของกับถ่ายกินอย่างเดียว เยี่ยม เรียบร้อย บักถั่วหอมหอมแซ่บแน่นอน นอกจากคนตำสิตำบ่แซ่บแต่ว่าบักถั่วแซ่บอยู่ สุกแล้วบ่
ขาต้องกูนี่
กินแล้วก็สิได้แกะกระเทียมช่วยกัน
ห้ามันต้องพอย่อลงบัลลังก์เลย
นั่งเฝ้าจบเจือต้องจี้หนังพร้อมแม่จี้หนังจังคักหนาวๆนี่
ยังกี่ตัว
เออบ่จี้แล้วเลยเวลาละหิวคักละ จี้หยังหนังเข้มบ่
เต็มรถนู้นละ
สับปะรด แนวกินเราเรียบร้อยแล้ว ย่างกระดูกโครงกระดูกอ่อน
แต่สมพักไว้
กับอันนี้
อันนี้
มกปลาคอน
ไม่ไปครับ
มาไหม
อาจารย์ไม่แมว
เดี๋ยวจะแกะซอยดอกกินก่อน
ว่ากบมันงามมันบ่มีบาดบ่มีแผลเลยกบมัน
กินข้าวแรงนำกันครับ
มันต้องมี
เขาแบบสมพักไว้พอเลย
มันต้องมี มีป่าให้มันยางเล่นพร้อมมีสวนให้มันยางเล่น
รถทะเลงเลย ไม่ได้ถวย
ยังมาได้อันเมื่อคืน
เออถวยมันขึ้นน่ะ ประมาณ
ไปใส่หาป้อยหาอันอันสลัดมาอีกครับสัตว์
น้ำ
หมา
ไปเลยไปเลยแกน
ไปก่อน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  มีสวนให้มันยางเล่นนะมันเขาห่มมันว่ะ
เอ้ยมีเบิดละ
ของเจ้ามันบ่มีสวน
บ่เวียงบ่มีสวน
สวนยอมบ่
มันบ่เป็นสวนแบบนั้น
<laughs> มันยังสวนยอมบ่กบ
เบี้ยเครื่องก็พอ มันมีสวนใน นั่งผู้เดียวเนาะ
ว่าหลายตัวมันยากคักกว่านั้น
มันบ่ยาก
ส้มค่ะ
คันเฮ็ดหยังก็ตั้งใจเฮ็ดตัวเนาะ นี่เราประเทศอีกนี่ก็ได้
เอา ข้าวเจ้าบ่มีบ่โอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
นี่เด้อ
นี่เลย
นี่ เอาปลาแค่พอไว้
เขาตลาดเขาตะลี่จะมันกินบ่แซ่บบ่นัวกู บ่ปลื้มบ่หยัง กูเลยบ่เจริญอาหารกูเลยจ่อยเลยแห้งไปละ
เออให้มึงอยากพ่อคำคำหนึ่งอะ เอาฝามาปิดแต่มันจะเย็นด้วยนี่
พ่อกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ซิมดู
เดี๋ยว
จ้างมันก็ไปกินข้าวเหนียว โอ้
โอ้ผมเห็นแล้ว
มันว่าแม่ข้าวเหนียวด้วยนี่
ไอ้เนี่ย
จังมี
เอากันเหนียว แข็งบ่ถอด ไปใช้น้ำ บ่หลายเลย
เอ็ด
เงี้ยเผ็ด อะ ทำทั่วบ่ เกี่ยว มันก็นอนเร็วเหรอ
เสียงขึ้นเนี่ย
จะความเล่นมา อืมเอา
ฮะ
เนี่ย
ออก
ไปเลยไปเลย ไป บักเปี้ย ไปเลยนี่
น้อยๆเอาส่ง
นี่ ผมมี สมชื่อสมพัก
วันพอดีกิน
กดไหมแล้วอื่นมันบ่ได้
ได้อยู่บ้าน
อ้าว
นี่หยัง
กินได้ก็ต้องกินเถอะ
นั่นแหละ
บ่กินเลย
กินได้คือเอาเลย
อื่นมาลง
เจ้าแล้ว
เอาน้ำเต้าก็ยังไกลอยู่ป่ะจ๊ะ เต้าสักก่อนเนาะ
คนมาหน่อย เราเรื่องของเสียหลายคนแล้ว
ยำขาดไปด้วยจะมาเชียร์สุขภาพฟันเลย
ปุ่มจะน้ำเลย
ลอง ไม่ไง
กูตื่นยังไงวะ
ตาม
ห่วยเนาะ มาทงมาว่าค่ารถเลย ไปฝากแม่แล้วนะ สามหมื่นพอดี
ไปเมื่อ
ห้องอาเราบ่น่ะ
ไปเมื่อไหร่ฮะเข้าไปเมื่อไหร่
ก่อนนะ
ก่อน
อาบน้ำมันเลี้ยอาบ
ก่อนวัน
อาบน้ำอาบน้ำมือเว้น ก่อนไป
จับเลยจับ
น้ำมันเลี้ยงบอกกันอยู่มันสองหมื่นประมาณ
จับก็
สามหมื่น
ตามบอก
บ่ได้มือแล้วขึ้นบ่ไปขึ้น สองขึ้นสามขึ้น
จริง หลังวันที่หลังวันที่หกไปซื้อของมาอัดไปเลย
สอง
ว่าช่วงปีใหม่มันแพงของแพงเลยแฮม
ของแพง เขาก็หยุดพอ
อืม
ของขาดพร้อมบ่บ่เป็นแพงซื้อของขาด
ว่า คันคันเขาไปซื้อช่วง
เอาครับ
สามสิบนี่ร้านเขาปิดเด้เขาหยุดแต่ปีใหม่มัน
เนี่ย
สามสิบเอ็ด
เปิดขายอยู่ร้านมันอยู่
ก็ซื้อบ่ได้เลย
แต่ผักกะหล่ำแม่ยังไงแม่จะเอามาไว้เพื่อหอม
ไม่เยอะ
เออชื่อกิน
ไอ้สุดละยังชุ่มชุ่ม ของขายก็แกก็ดีอยู่
พักเงินแพงของสองเท่า
บ่ไปแล้วกัน
คอยตอดคอยแตกไปหน่อยซื้อเล็กซื้อน้อยตะกร้าไปหน่อย
โอ้ไม่
ส่งปีใหม่มาขายดี ขายจนเดี๋ยวเป็นหมื่นหาวเลยเนาะ
มือนึงมันบ่แม่
มัน
เบิดมือเล่นวะ เขาซื้อกิน ห่อนเข้าดาว
หมื่นแล้วต้องก๋วยเตี๋ยวต้องยังเลยครับหมื่นห้าหมื่นแปดเลย
นี่ช่วงปีใหม่ก็เอาถาดก็ว่างไว้ก็มีเงินซื้อตามมาสำรอง แล้วเขามาซื้อร้านก็ ตักอยู่ในนี่ขายได้นะเอาแจไปซื้อมา
อัน เอาไว้เห็นแล้วก็ได้ย่ำไปก็จะยกไปรถไปเลยเนาะ
อืม
แม่นอยู่
ยกเป็นถาดไปเลย
แม่นว่าอยู่
ตายก็ไม่พอ
เพราะว่ายังก็มันกับบ้านกันมาซื้อแม่มันก็มาซื้อ
นี่ก็จะกินตรงนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นไปก็ยกถาดยกถาดไปรถไปรถ ลงสั่งลงสั่งโรงงานแล้วถาดให้มันสะอาดจะไม่เละเทะ
เดี๋ยวก็มาซื้อไม่อยู่สองชุดนะ เปลี่ยนเลยละลงเลยละเลยละ
น้ำคอ
กระทินก็ไปซื้อเอาร้านพลาสติกที่เห็นข้าไปน่ะมันถือร้านน่ะ
บ่แพง
เนี่ยเนี่ยตีนบ่
ครับใช่
ร้านนี้แม่
จะซื้อร้านมันยังแล้วกับ ข้างในเป็นยังซื้อ
ที่แม่ว่าลูกน้องอ่ะงั้นจมให้ลูกน้องอ่ะบ่ร้านไหนแม่ร้านนี้บ่
บ่แม่น ร้านซื้อกระปุกไปเรียกเห็นไหม
โอ้ อยู่ในตลาดผลไม้
อืม ของมันถือของโมร้าน
ตอนนี้
พวกถาดพวก สี่สิบบาท
อืมเอาก็หยาบเลย ทางเราก็อยู่
อ๋อง่ายง่าย หยุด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  อืม
ช่วงปีใหม่เขามาซื้อรถมือแหละไม่นี่เลย
เราไปซื้อมาเป็นชิปเลย
เนาะ
มันต่อครั้งอยู่แล้ว
ไปรัดซื้ออยู่กสินไปยามเช้า ไปจะเช้าไปซื้ออยู่พักแล้วก็จังเลยมาซื้อร้าน
เราจะไปเที่ยวเนาะ
มันเป็นไปดอกปีใหม่นั่งไปได้กระเดือก
หาเงิน
ว่าบ่ไหวแล้วคนหลาย ขับรถก็อู้
ปวดขาดิ
ไปหลังๆไปขายของเอาเงิน หลังปีใหม่หลังสงกรานต์
สลัดแต่ก็ถุงละเจ็ดสิบแม่ว่าถุงละสองร้อยสองร้อย
โอ้ยมันจะแพง
ว่า
สองเท่าสามเท่า
มันมุ่งกันไปขายความ
แต่ว่าแม่ว่าบ่ได้กินมื้อดอกแม่ซื้อไว้เป็นสิบถุงคนเผาป่า
นกบุ้งนี่แม่งคักเลยนกบุ้งแต่มันหนาวสิเออ
เอากระติบเนาะ
โอ้ยตอนนี้ยังน้อยๆนึง
หารักอันนั้นราคาเป็นนอก มันเด้อ
มันจะปลูกไว้ มีเวลาเฮ็ดบ่ทันเลย
เจ้าเนาะ
สามสิบ สามสิบสามสิบเอ็ด เนี่ยสามหมื่น
น่าจะทันอยู่
ถ้าเขาถือเลขเนี่ยสามสิบเลขออกมาถ้าเขาถือเลขสามสิบเอ็ดเนี่ยขายดีอ่ะ
สองแปด
สามสิบเอ็ดหนึ่ง
มันจะขายสามสิบเอ็ดแล้วก็เป็น
สามสิบเอ็ดหนึ่งไปเอา
อืม
เมืองเข้าดาวเนี่ยเขากินฮอด
อืม
ตอนเข้าดาวเลยเนาะ
ขายหมดเลยว่าต้อง
มันจะสามสิบเอ็ดนี่
นอนเนาะ ขายซ้ำมีโอกาสขายอยู่หัน
มันจะสามสิบเอ็ดก็มันจะหนึ่งเนี่ยเขาจะกิน
ค่ะ มีแห้งเอาวอเท่านั้นแหละเต้เงิน
อืม
ได้คนเตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมเลย ตะกี้แห้งแบบตักเนาะ แบบตักเองสุด ไม่เต้าคัน ว่าซุปลงน้ำแข็งบ่เคยจ้าเถี่ยเป็นศูนย์
มึงเงยหน้าขึ้นมานะบอกจ้าสุดพัก
ไม่ใช่แต่มันกินมันหายใส่ถุงเนาะ บางทีก็ถุงแตกถุงหยังปัญหาอะไรยังว่าได้เปลี่ยนเป็นขวด เปลี่ยนเป็นขวดรุ่นนั้นรุ่นถือว่ากรอบถือเย็นก็แตกอีกอ้าว
เออ
จังว่าเป็นรุ่นนี้ได้รุ่นนี้เหนียว เบิดบ่นี่
เอามาเอามา
เจ้าข่อยมันห่างว่าเถอะ
รักษากิน
มันหลุดออกไปบ่
โอ้ยกระบุงสภาพเจ้าของแล้วเนาะ สิห้าสิบก็แห้งแล้ว มันว่ามันมันน้อยแล้วเนาะ
เอาไปยังข่อย
ก็ค่อยเนาะค่อยแย่ค่อยกินเอาต่อ เฝ้าไปใส่ ไปป้อนทันเทพ
อืม โอ้มัน ลูกขังมันเบิดเลยฮะ ลูกขัง
มันไป ได้ยอมไปทู ตอบกล้องมัน ผมบ่วะตบท้ายด้วยของหวานแตงโมไปอุดหนุนลุงมาแต่สกลแซ่บบ่ เพิ่นว่าอิหยังก็ว่าอันพันอิหยังก็ พันอิหยังบุอันนี้
ตัวปิโด
ตอร์ปิโดบ่เพิ่นว่า
บัวแล้วหลาย
เดี๋ยวประมาณนี้ล่ะดูดู
บอกเอออันตัวยาวๆน่ะตัวปิโดอีหยัง
ชะโด มั่ว ปอกกระเทียมต่อยกันครับบัดนี้ปอกกระเทียมแล้วก็สิเมื่ออาบน้ำ จั่งสิได้นอน เอิ้นหมาไปนอนว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ยจะมันอยากน้ำหมาเนาะ
มาอยู่คือไก่กับย่างมักย่างมักหยังเนาะหมา ไก่ขังในซุ้มไว้ก็แล้ว โอ้ย มันไป บอกอยู่ แล้วมีหนูนี่ก็เบาแท้
บ่
บอกไปสร้างแล้ววะ
เขาเคยบอกแล้ว
บ่เรียกไง ยังบ่ล่ะอยู่นี่
เอาน้ำมาใส่มันก็ตั้งแต่วันเว้นก่อน
จุ่ม จุ่มน้ำไหม
สาวทานนะ
บอกให้มันหลอนเลยอย่าให้ปลายมันเหลืออะไร
อิหยัง
ปั่นละผู้อ้ามกลับมัน
ไผ
นะแกบ่หลอน
ร้อนซุกแล้วนั่นแหละ น้ำเกียร์
เบิ่งหน่วยนั่นเลยดำๆมันปาดออกนั่น เออ
โรงงาน
ดำๆนั่นปาดออกเออซุยออก
นี่บอก
อย่าไปปั่นนะบ่งาม
มันถึงมือ
ไหลไปแล้วครับ
โอ้ยจะไปคุ้มหมาอีกจังเลยนี่
มันนอนไอ้มันนี่แล้วมันก็อย่าอยู่นั่นนั่นหลาก่อนบอก
แล้วเบิ่งว่ามันเคลียร์จากงู
อยู่น้ำมัน
ไปว่าหมามัน อยู่ซื่อๆเดิน
จนได้แล้วนอนมันก็มานอน แกบอก
มาเฮ็ดเวียกนี่ อยากนอนนี่
บ่หลายไป
นี่เจอกีบใหญ่มันไฟเด้ เจอกีบน้อยมันแน่น
วันยังว่างรถแปดชั่วโมงเนาะ วันสิบสองชั่วโมงให้พักผ่อนอยู่
โอ้ยจักไผเขานอนสี่ชั่วโมงนึงมื้อนี่
เอาไปว่ากับพักผ่อนตัวเนาะ
หวยเสียให้มันแล้วเนี่ยคันเทียบเฮาปั่นใส่ก็สิปั่นใส่กลางคืนมันจัง
โอ้ เอาเลีย
ออกไป ออกไป โอ้ยเนาะอามเลย
พูดไทยเสร็จ
ยังบ่ขังกรงไว้เดี๋ยวนี้ มาที่นอนยังไปปล่อย
เอามาเอาบักมู่ขึ้นมาพี่มา บักมู่ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวดิ
ก็สิกินอยู่นี่ล่ะ
กินอยู่พุ่นมาเลียอยู่นั่น
นอนแล้วล่ะ ให้มัน มันทอดน้ำมันดีมันดี
ออกไปสิ
นั่นแหละ <laughs> โอ้กูอยากหัวทามึงเรียน
คือคือหมียาง ถ่ายตั้งไหน
กูโหลดหัวมาเลย
ถ่ายตั้งไหนตั้งไหนตั้งไหน
นี่ตัวมันนี่
โยกไปเบิดโตนะ
นี่ราคาพ่อมันชิดเลยเนาะ
มัน วันมา
มันเต้นไปแล้วเนาะ
พ่อมันมีซื้ออยู่บ่น่ะ
นะ
มันมีซื้ออยู่
บักเตี้ย น้ำตาบักเตี้ย
เบี้ยนะ
เราก็บอกเขา YouTube เบิ่ง รักษาตาเปียกมันจะ ทรมานต้องอักเสบในตา อย่าง
เออ
ดูแลมันนะแม่
ไปจนหัวน้ำต้นไม้ที่สอดเด็กๆมันแต่ได้ยินเสียงความแบบมันแล่นน้ำสีน้ำใช่มันไปยังไปคือเขา
น้ำคนที่พ่อบ่
เออ
เหงา
สีน้ำใช่มันเนาะ
ไอ้นั่นทายลงแล้วได้ว่าหมี ไอ้นั่นเพิ่นมาก็เป็น
มันบอกได้ก็สิว่าโอ้ย มีหมู่มาแล้ว
ไปมันไปเหยียบต้นไม้เนาะ
มันอยู่ในกล่องมันน่ารักเด้
เหยียบมันเหยียบนี่สีน้ำใช่มัน
เพราะว่า
มันก็ห้องก็ที่แหละมันแล่นน้ำมูเนาะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง ไปสุ่มเรียบร้อย กลับมาก็นอน
เขาขาด
มันใหญ่มากสิพลาดเลยเลย
ด้วย
มันทรหด
หมามันบ่ได้เซ็ตเช้าเซ็ตแลงไง
อ่านนี่ยังไง
มันทรหดเนาะ
ถ้าไม่ไปควรหนูออก
ให้เรียนอะไรหนูหนูอยู่หัว
บ่ทันแล้วหนูสับสนแล้วมันเป็นมันเป็นหมาแล้วมันเป็นหนูนำกันใช่ป่ะ
นี่หมาหรือกระต่ายมันจะว่า
นั่นใหญ่เนาะใหญ่บางแน่เลย
เขาเน็ตมึงยังว่าว่า วิธีหมาตาเปียกมันเป็นหยัง อักเสบในตามีหยังเข้าตามันสักอย่าง
แต่ว่าอีน้องมาใบไม้เขาตา
แกะไปรถแกะไปรถ
มื้อเช้านี่เอ้ยน้อง
มันไหลยังสั่นบ่เซาเลยบ่เนี่ย เป็นหยัง
ไปแม่เขาตายยังวะ
บ่แม่นบ่แม่น
เอ้ยน้องเอาออกเอ้ยน้องเอาออกมื้อเช้านี่แหม
ต้องล้างตามันหรือจั่งใด เจ็บอยู่เดะเนาะ มึงแหน่โอ้ย ส่ำกันกับคนนั่นเสื่อมแล้วก็น้ำตาไหลแล้วเนาะ
แต่ว่าอันไก่กัน มันเป็นนั่นตัวยาสูบ ใส่น้ำปั้นหยอดมันมันก็
หลาย
เออตามเออหมา
เอา ไปซื้อยาหยอดตามันอีกบ่ดีกว่าบ่ ฆ่าเชื้อโรค
ซี่ต่ำ มาบางแรกมาดูย่างเราอยู่เถ่า อยากว่างไหน
อิหยัง
ดู
ตายบ่
มันได้แล้วครับปล่อย
โอ้ย น้ำก็บ่เปลี่ยนน่ะ
นะ ปล่อยบางแรกเนี่ย มันหิวเงี้ยมันแล่นสบหน้าสบหลังอยู่ ทำมากกบห้องไปเอ้าไม่เห็นน้ำไหลมาว่ะ โอ้โห
เคยบอก
เออ
ให้ไปไปเอามันอยู่จังได๋
เขาก็มันเขามีอ่างหรือยังเขา
ว่าไม่ย่างหมดเถอะเฉพาะมันห้องเนาะ
มีสาเอ็ดสาแบบนั้นแหละแต่เขาเอ็ดนิดหน่อยนึง
เออ
มีหม้องยืนมีมี
เขาก็เปลี่ยนน้ำสองสามมื้อเปลี่ยนน้ำเที่ยนึง
หม้องยืน ห้อยมา
มันห้องไหม ถ้ากลายว่ามันเดินถึงน้ำไม่อยู่เนี่ย
มันใหญ่บ่ไหมซื่อนี่ล่ะ
เออ
กบสองเดือนนึงอีจันว่ะ
เดือนก็ใหญ่
กบน้อยเด้นี่ก็กบน้อยเด้นี่ว่ากบมันงาม
แต่ว่ามันก็คือกบหน้ามันตัวใหญ่เนาะ
มันเอาพ่อพันธุ์หน้ามาผสมกันน่ะ คอกเดียวกันอย่าผสมกันมันน้อยมันว่า
ไม่ได้ผสมเนาะ
เนี่ยเขาก็เลยบอกอีอำหากบป่าให้ทางนั้นมันหลาย มื้อนี้กลัวไปขายละตัวเดียวนะแปดสิบบาทเท่านั้น โอ้ยหามื้อ <laughs> ก็ไปซาโพด
เอ้ยเจ้าไปซื้ออยู่หันเนี่ยครับมันแม่มันทางโลกไว้ มันแม่มันเข้าไป เครื่องโลสองร้อยห้าสิบ
เครื่องโล
เออ
โลละห้าร้อย
ตัวเดียวก็ครึ่งโลแล้วพอ
เอาอันที่อันเขาหอยขายกับปลาไหลแม่ตอนบ้านผาสุกนี่ ต้องพูด
มันบ่มี
บ่แม่นบ่
แต่มันผิวดำ
มันเป็นน้ำหนามันอยู่
ตอนเราไปที่มีเขาหอยขายอยู่
มันแล้วช่วงนั้นยัง มีฝนอยู่เนาะ เดี๋ยวที่พี่ยังไกลมากว่าก่อนเรือไปไม่ขาดก็ฮอดบ่ล่ะ
แค่ตะมาและไปกัดแยง มาอะไร อาหารว่างมันกินมาอาหารมันงานเรากินมา
โอ้ยสภาพเลย
เอาก็ใส่จานว่างไว้ตัวมาใส่จาน
มันสิเป็นโคกเครื่องนึงบ่อน้ำเครื่องนึงมันเอ็ดน่ะ ยามนั้นมันก็สิมาย่างเล่นนำสวนนั่นว่า
เอาครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะต้องจั่งซั้นตั่ว
ย่างเล่นนำสวนมันก็เอา
เออสิมันเล่นกับน้ำ
ไม้ไผ่วางไว้ กระเบื้องอันเป็นร่อนน่ะวางไว้มันก็เข้าไปส้น
มีแต่น้ำก็สุขภาพจิตบ่ดีก็เอาละบ่เจริญเติบโต
เอาไว้ให้มันย่างเล่นมันว่า
สืบบ่สืบพันธุ์บ่ขยายพันธุ์
เอาเขาเลี้ยงมาโดนแล้วอันนี้เขาเลี้ยงไหมเขาก็วิจัยไปนำ
เอากล่องโฟมนี่บัดนี้ ไว้น้ำ
เฮ็ดเรือมันไว้ฉี่
ห้าโลเอาเนาะสามตัวโลเดี๋ยวเบิ่ง
หกกิโลเน้นๆ เดี๋ยวปอกซอยกันก่อนครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับอะ บ๊ายบายครับ